สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็จะมีวันที่บอกด้วยว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ราศีอะไรบ้างนะครับก็ให้อิงจากข้างบนเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ดูแบบลัคนาก็ได้เช่นกันนะครับผมแนะนำว่าให้ดูแบบลัคนานะกันถ้าสำหรับคนที่มีลัคนาหรือผูกดวงไว้กับลัคนานะครับ ก็โอเคครับผมมาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ตุลาคมดีกว่าว่าความรักของคุณเมษเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Cups เข้ามาหรือว่าไพ่8ถ้วยนะครับเป็นความรู้สึกของชาวราศีเมษที่เหมือนกับตอนนี้คุณเหมือนกับเริ่มสร้างกำแพงเริ่มเหมือนกับหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มเหมือนกับไม่ค่อยสนใจความรักเพื่อจะเหมือนกับเดินไปตามความฝันของคุณหรือว่าเดินไปบนเส้นทางของตัวเราเองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ของมา8ถ้วยนะครับผมเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงมองเห็นดวงดาวมองเห็นดวงจันทร์แล้วเขาเหมือนกับอาจจะไปเดินหาดวงดาวตามหาความฝันตามหาความรู้สึกดีๆการเยียวยาการรักษาไว้นั่นเองนะครับโดยเหมือนกับไพ่ถ้วย8ถ้วยที่เขาเดินออกมาเนี่ยมันคือความรักที่เขาเคยมีความรักที่เขาเคยได้ความสุขที่เขาเคยได้รับความสุขที่เขาเคยให้ใครไปหรือว่าความรู้สึกดีๆที่เขาเคยมอบให้ใครไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่8ถ้วยใบนี้คือความรู้สึกของเหมือนกับเคยเจอความมืดมนเคยเจอความเหมือนกับความมืดบอดอะไรเงี้ยอาจจะเจอปัญหามามากมายแต่มันเหมือนกับไม่เท่านี้เพราะฉะนั้นไพ่8ถ้วยเนี้ยเหมือนความรู้สึกของชาวราศีเมษหลายท่านที่เหมือนกับใครก็ตามตอนนี้เรารู้สึกว่าอยากจะ move on อยากจะตัดสินใจว่า เดินเพื่อตัวเองนะครับผมทำอะไรหลายๆอย่างเดินออกไปจากใครบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เข้าใจบางความจริงมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่8ถ้วยหรือ Eight of Cups ใบนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกของชาวราศีเมษหลายท่านที่เหมือนกับคุณยอมเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างหรือพยายามหยุดเดินหรือพยายามเหมือนกับไม่สนใจบางสิ่งบางอย่างหรือพยายามเหมือนกับหยุดทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะได้เข้าใจความจริงบางอย่างมากขึ้นหรือได้เห็นความจริงบางอย่างมากขึ้นนั่นเองนะครับอาจจะเลิกทำอาจจะเลิกเหมือนเลิกเข้าไปพยายามเลิกรู้สึกปล่อยวางมากขึ้นหรือเหมือนกับทำในสิ่งที่เราควรจะทำหรือทำในสิ่งที่ควรจะเป็นนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่8ถ้วยหรือว่า Eight of Cups ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคุณเหมือนคนที่เหมือนกับตอนนี้อะไรที่มันจบไปแล้วอะไรที่มันผ่านไปแล้วไม่อยากจะให้มันมาฝังใจ นะครับผมถ้าเกิดมันยังฝังใจอยู่ถ้าเกิดมันยังทำร้ายคุณอยู่เนี่ยคุณเหมือนคนที่เหมือนกับ8ถ้วยอ่ะค่อนข้างจะ move on ยากค่อนข้างจะเหมือนกับไปไหนได้ยากเพราะเหมือนกับเห็นไหมไปให้ไกลยังไงเนี่ยมันก็เหมือนกับมี8ถ้วยภาพเดิมๆความทรงจำความรู้สึกต่างๆยังอยู่ข้างหลังเราอยู่เลย นะครับยังเป็นอดีตของเราอยู่เลยยังเป็นสิ่งที่เราเคยเดินผ่านมาอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบต่อมาขึ้นมาไพ่2เหรียญ ใครก็ตามถ้าเกิดรู้สึกว่าเป็นไพ่2เหรียญเข้ามายังไม่แน่ใจตัวของตัวเองว่าเราควรจะทำไงกับคนกับความรักในครั้งนี้ดีเพราะฉะนั้นไพ่2เหรียญในที่นี้เนี่ยหรือว่า Two of Pentacles เนี่ยเป็นความรู้สึกของผู้ชายคนที่เหมือนกับตอนนี้เขาเหมือนกับลังเลไม่รู้จะเลือกเหรียญไหนดีนะครับมันก็เหมือนกับความรู้สึกของชาวราศีเมษหลายท่านเลยที่เหมือนกับตอนนี้คุณเองเนี่ยเหมือนตัดสินใจ2จิต2ใจว่าเราจะไปยังไงดีนะเรื่องของความรักของคนที่เรารักกับเราเนี่ยนะครับชาวราศีเมษจะทำยังไงกับคนที่เรารักดีนะจะทำยังไงกับเขาดีนะ เขาเองจะรักเราหรือเปล่าเขาเองยังลังเลกับเราอยู่แต่เราเองก็เหมือนกับว่ายังเหมือนกับไม่มั่นใจว่าเขากลับมาหรือเขาไม่กลับมาเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Two of Pentacles ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคุณเหมือนกับคนที่สองจิตสองใจลังเลและเหมือนกับสงสัยว่าตอนนี้ทำไมเขาเหมือนกับคนที่แอบซ่อนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าหรือเหมือนกับว่าเขาเอาเวลาเนี่ยไปทำอะไรหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเขาไม่ว่างที่เขาบอกว่าเขาเหมือนกับตอนนี้เขาไม่อยากกลับคุยกับเราเหมือนกับเขารู้สึกเหนื่อยหรือเขามีปัญหากันเนี่ยหรือคุณกับเขามีปัญหาเรื่องความรู้สึกกันไม่เหมือนเดิมกันเนี่ยเหมือนกับสองเหรียญเห็นไหมครับเหมือนกับมันไม่เหมือนเดิมในตอนนี้เนี่ยคุณคิดว่าตอนนี้ความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้ดีหรือเปล่านะมันจะเป็นความมั่นคงถึงขั้นแบบสร้างครอบครัวกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่สองเหรียญใบนี้ความรู้สึกของชาวราศีเมษหลายท่านที่เหมือนกับคุณพยายามตามหาคำตอบพยายามชั่งน้ำหนักพยายามเหมือนกับพยายามดูว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังหรือว่าความรักของเราสองคนเนี่ยมันเป็นความสุขมากกว่าความทุกข์หรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าหรือเปล่าคุณเหมือนกับสองจิตสองใจลังเลอยู่ในช่วงของตอนนี้ว่า เราควรจะไปต่อหรือควรจะพอแค่นี้หรือควรจะ move on ไปหรือควรจะกลับไปหาเขาดีนั่นเองเพราะไพ่ขึ้นมาว่า2เหรียญคืออะไรความรู้สึกที่มันเหมือนกับเขาไม่ค่อยมีเวลาเขาเหมือนกับคนที่ไม่ค่อยเหมือนเดิมหรือความรักของคุณกับเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นการที่เหมือนกับไขว้เขวการที่เหมือนกับไม่ปกติผิดปกตินั่นเองจากคนที่เคยมีเวลาให้กับคุณนะครับไพ่2เหรียญจากคนที่เหมือนกับมีเวลาเข้ามาหาเรามีเวลาโทรคุยมีเวลาพูดคุยมีเวลาถามว่าเราเป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยังตอนนี้เหมือนกับเขามีเวลาไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าเขาไม่ค่อยมีเวลาสนใจเราเลยเพราะฉะนั้นไพ่2เหรียญเหมือนกับตอนนี้คุณเหมือนกับลังเลว่าเขาไปสนใจสิ่งอื่นอยู่หรือเปล่าคนรักของคุณไม่ปกติหรือเปล่าไม่ค่อยมีเวลาหรือเปล่าทำอะไรอยู่หรือเปล่าคุณค่อนข้างจะเหมือนกับอยากจะรู้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ไปต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า1ถ้วยหรือว่า Eight of Cups นะครับ ไพ่ Eight of Cups ใบนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกของถามว่าชาวราศีเมษรู้สึกยังไงบ้างคุณเองก็เหมือนกับอยากจะมีความสุขอะที่เราอยากจะเราเป็นแบบนี้ที่เรามาลังเลที่เรารู้สึกเหมือนกับไพ่2เหรียญแล้วก็8ถ้วยอยากจะ move on อยากจะเดินไปจากตรงนี้อยากจะไปหาทำสิ่งที่เหมือนกับเราอยากจะมีความสุขอยากจะมีความสุขอยากจะมีความหวังจะเจอสิ่งที่ดีอยากจะทำตามทำให้ตัวเองเราเองบ้างทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างเนี่ยหรือทำในสิ่งที่ควรบ้างเนี่ยเพราะเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า8ถ้วยกับ2เหรียญคือเราเนี่ยเหมือนกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่อยากจะกลับไปอยู่ในความมืดไม่อยากจะกลับไปเจอในความเสียใจไม่อยากจะเหมือนกับเจอความรักที่เหมือนกับไพ่2เหรียญน่ะคนที่ไม่เหมือนเดิมคนที่ไม่ปกติ นะครับผมหรือกลับไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มั่นคงต่อกันไม่มั่นใจต่อกันไม่จริงใจไม่เหมือนเดิมต่อกันนั่นเองแต่ไพ่ใบนี้คือบ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีเมษหลายท่านว่าไพ่1ถ้วยถามว่าเป็นยังไงบ้างคุณเองก็อยากจะมีความสุขแค่นั้นเองแหละถ้าถามว่าคนรักของชาวราศีเมษถ้าเขากลับมาตอนนี้เขายังเป็นความสุขเป็นความรักของคุณอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับไพ่ The Lover เขายังเป็นความรักของคุณอยู่คุณสองคนก็ยังรักกันอยู่ถ้าชาวราศีเมษถามว่าคุณสองคนที่ผ่านมามันคือความรักใช่ไหมที่ผ่านมามันคือเรื่องจริงหรือเปล่าว่าเราสองคนเนี่ยเคยรักกันเคยมีความสุขเคยเป็นคู่รักกันเคยจับมือกันเคยกอดกันนะครับผมเคยไปสถานที่ต่างๆเคยนั่งกินข้าวเคยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าที่ผ่านมามันคือความรักใช่ไหมไพ่ The Lover ค่อนข้างจะบอกว่าคุณสองคนคือคนรักกันจริงๆคุณสองคนคือความรักจริงๆนะครับแต่ไพ่ใบนี้คือไพ่ขึ้นมาว่า1ถ้วย ชาวราศีเมษหลายๆท่านคงรู้สึกเหมือนกับเราอยากจะถูกเติมเต็มอยากจะเป็นฝ่ายที่ได้รับความสุขบ้างได้รับความรู้สึกดีๆบ้างได้รับการใส่ใจบ้างเหมือนกับถ้วยใบนี้แหละ ถ้วยใบนี้ที่เหมือนกับเห็นไหมครับมีฝนตกลงมามีน้ำเข้ามาใส่ในถ้วยนี้แล้วเหมือนกับถ้วยใบนี้รู้สึกเหมือนกับมีความสุขมีความร่มเย็นนะครับได้ถูกรับการเติมเต็มนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคุณเองเหมือนกับมองหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มาเติมเต็มทำให้เรารู้สึกมีความสุขมาเติมเต็มในชีวิตของเราให้เรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆเป็นความรักจริงๆเป็นความรักที่เหมือนกับเขามาช่วยเหลือเราเขามาดูแลเราเขามาห่วงใยเราบ้างไม่ใช่เราเท่านั้นนะที่เหมือนกับไพ่สองเหรียญน่ะทำทุกอย่างเพื่อเขาไปทำอะไรให้เขาไปแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมาคือไพ่สองเหรียญ ความมั่นคงความชัดเจนความรู้สึกที่เหมือนกับที่เขาจะมาเป็นเหมือนเดิมกับเราเนี่ยหรือความห่วงใยเราหรือการไม่เปลี่ยนแปลงการมั่นคงกับเราเนี่ยมันมีอยู่หรือเปล่าเราค่อนข้างจะสงสัยตรงนี้แหละ แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The High Priestess เข้ามานะครับ The High Priestess ในที่นี้คือเหมือนกับคุณยังเชื่อมั่นนะว่าสิ่งที่เขาเคยพูดสิ่งที่เขาเคยบอกสิ่งที่เขาเคยสัญญากับคุณเนี่ยคุณยังเชื่อมั่นอย่างนั้นอยู่เพราะว่าเห็นภาพของคนคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเอานิ้วชูขึ้นฟ้าไปอ่ะแล้วเหมือนกับเขาขอสัญญาว่าเขาขอสาบานว่าเขาจะรักคนคนนี้สุดหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The High Priestess มาบอกชาวราศีเมษหรือว่าคนที่คุณรักว่าคุณสองคนเนี่ยต่างมีคำ มั่นสัญญาคำสาบานหรือว่าคำมั่นสัญญาที่เคยผูกกันไว้เคยบอกกันไว้ว่าคุณสองคนเนี่ยจะรักกันไปตลอดเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบอกว่าเธอเคยบอกฉันนะว่าเธอจะรักไม่ว่านานเท่าไหร่เนี่ยหรือว่าผ่านไปยังไงเนี่ยรักของเราจะผ่านไปเรื่อยๆจะมีความรู้สึกต่อไปเรื่อยๆนะครับจะไม่มีวันจางหายไปจะไม่มีวันที่จะจากกันไปหรือว่าไม่มีวันที่จะเลิกกันไปนั่นเองแต่ไพ่ The High Priestess ใบนี้คือเหมือนกับความรู้สึกที่ชาวราศีเมษค่อนข้างจะสงสัยว่าตอนนี้เธอลืมไปแล้วหรือเปล่าเรื่องราวในครั้งนั้นเธอลืมไปหมดแล้วหรือเปล่าที่ เธอเคยรักกันเคยสัญญาต่อกันไว้เคยพูดว่ารักกันเคยบอกว่าคิดถึงกันเคยบอกว่าเป็นห่วงเป็นใยกันแต่วันนี้ไพ่ The High Priestess บอกว่าเธอลืมไปแล้วหรือเปล่าเพราะว่าไพ่นี้คือเหมือนกับตอนนี้ชาวราศีเมษจะบอกว่าทำไมเราถึงบอกว่าเขาลืมเพราะไพ่ใบนี้คือเหมือนกับความรู้สึกที่เธอทำตอนนี้คือคนที่ทำให้ฉันเนี่ยเจ็บปวดเธอคนนี้เนี่ยคนที่เคยบอกว่ารักฉันเคยที่มีคำสัญญาต่อกันเนี่ยว่าจะรักกันไปตลอดเนี่ยกลายเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บปวดเธอทำฉันเสียใจเธอทำให้ฉันเหมือนกับทุกข์ทนเธอทำให้ฉันเหมือนกับกลายเป็นคนที่ต้องมานั่งรอนั่งรู้สึกแล้วก็เหมือนกับเฝ้ารอคำสัญญาคำนั้นอยู่ยังเชื่อมั่นในคำสัญญาของกันและกันอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้น The High Priestess กับไพ่ The Lover บอกว่าถ้าคุณสองคนยังรักกันอยู่ชาวราศีเมษก็อยากจะบอกใครสักคนหนึ่งหรือว่าพยายามบอกคนที่คุณรักให้รู้ว่า คุณยังจำคำพูดที่เคยบอกว่ารักกันได้หรือเปล่าเธอยังจำมันไหมนะครับผมว่าเคยบอกว่ารักกันเคยบอกว่าคิดถึงกันเธอยังลืมมันไหมนะผมถ้าหากเราต้องจากกันไปหรือว่าไกลห่างกันไปไกลแสนไกลนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเหมือนกับ The High Priestess สำหรับชาวราศีเมษแล้วสำหรับใครหลายคนที่มาดูคลิปนี้แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ลืมก็ได้นะครับคุณอาจจะไม่ลืมคำมั่นสัญญาระหว่างกันก็ได้นะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Star เข้ามา The Star ในที่นี้คือความรู้สึกของนางฟ้านางสวรรค์ที่เหมือนกับเขาให้ไปจนไม่เหลืออะไรอะแม้กระทั่งน้ำตาครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาก็สูญมีแต่สูญเสียมีแต่เสียใจมีแต่เจ็บปวดจนบางทีเขาให้ไปหมดทุกอย่างแล้วให้ทั้งความสุขให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีแม้กระทั่งเสื้อผ้าเห็นไหมครับเขาก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนความรักความรู้สึกของชาวราศีเมษหลายท่านที่เหมือนกับคุณให้ความรักความรู้สึกกับใครไปที่เหมือนกับคุณให้ไปจนหมดอะจนเหมือนกับเราเองกลายเป็นเหมือนกับคนที่ไม่เหลืออะไรแล้วอะให้ความรักกับเขาไปให้ใจเขาไปทั้งใจให้ความรู้สึกดีๆความห่วงใยเขาหลายๆท่านเนี่ยมี10 บาทก็ให้เขาหมดเลยนะ ยอมอดยอมเจ็บยอมเสียใจยอมไม่มียอมลำบากยอมเสียความรู้สึกยอมเหนื่อยเพื่อให้คนที่เรารักเนี่ยมีความสุขจนบางทีเนี่ยเรามาถามตัวเองตอนนี้ว่าที่เราร้องไห้เนี่ย ตอนนี้ เราให้เขาไปเนี่ยไม่พออีกเหรอเพราะฉะนั้นไพ่ Star ใบนี้คือเหมือนกับความรู้สึกของชาวราศีเมษที่เหมือนกับใครหลายคนถ้าเกิดเหมือนกับเลิกกันไปแล้วเสียใจจนให้ไปจนไม่เหลืออะไรแล้วทำดีที่สุดแล้วอะที่ผ่านมาคุณคิดว่าไพ่ The Lover The High Priestess คุณเชื่อว่าคุณทำในสิ่งที่คุณทำให้เขาไปหมดแล้วด้วยความรักด้วยหัวใจจริงๆนั่นคือความรักจริงๆเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าไม่ต้องไปตามแล้วนะเพราะ The Star ใบนี้บอกว่าคุณเหมือนกับให้ไปจนเหมือนกับทำดีที่สุดแล้วเนี่ยปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่คุณทำลงไปปล่อยให้เป็นเรื่องของผลของการกระทำผลของการ เวรกรรมของกรรมที่เขาทำไว้กับเรานั่นเองเพราะฉะนั้น The Star ใบนี้บอกว่าชาวราศีเมษท่านเหมือนกับเริ่มมาดูแลตัวเองเริ่มกลับมาใส่ใจตัวเองเหมือนกับไพ่แปดถ้วยกับ The Star นะที่ผมดูไปตอนแรกแหละเริ่ม move on เริ่มเหมือนกับอะไรที่มันจบไปแล้วจากไปแล้วเจ็บไปแล้วเนี่ยอย่าเอามันมาฝังใจนะครับถ้าเกิดยิ่งทำแบบนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเราไม่สามารถฟื้นฟูไม่สามารถ move on ได้เหมือนกับ The Star นั่นแหละอะไรที่เราเทลงไปแล้วเจ็บไปแล้วร้องไห้ไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไปแก้ไขหรือว่าไม่สามารถที่จะห้ามตัวเองเนี่ยไม่ให้ร้องไห้หรือว่าเจ็บได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจ็บไปแล้วเราร้องไห้เราเสียใจไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกตัวเองได้ว่าคุณต้อง move on ให้ได้คุณก็ต้องลุกขึ้นมายืนให้ได้คุณต้องเหมือนกับกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองให้ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย The Star ใบนี้บอกว่ามันไม่ต่างอะไรกับการที่เราเกิดมาใหม่เลยนะตอนที่เราเกิดมาครั้งแรกตอนที่เราเกิดมาใหม่ๆเนี่ยเราก็มาตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่ชาวราศีเมษหลายท่านตอนนี้คุณอาจจะมีการที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเริ่มมีเสน่ห์เริ่มมีความหวังเริ่มเจอความรักที่ดีๆเข้ามาเพราะไพ่แปดถ้วยในที่นี้กับไพ่ The Star บอกว่าการที่คุณ move on การที่คุณเดินจากบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณเห็นความจริงมากขึ้นว่า1ถ้วย นะครับกับไพ่ The Lover สำหรับคนโสดสำหรับคนที่เพิ่งอกหักเสียใจกับคำมั่นสัญญาที่เขาเคยบอกว่าเขาจะไม่ทิ้งเราไปเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำให้เราเสียใจแต่เธอนั่นแหละทำฉันเสียใจไพ่ใบนี้บอกว่า The Lover แล้วก็1ถ้วยชาวราศีเมษท่านจะเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขหรือคุณเองตอนนี้อาจจะพบเจอความสุขไปแล้วก็ได้หรือเจอความรักที่มันดีๆเข้ามาแล้วก็ได้แต่ใครก็ตามถ้าเกิดว่าเจอความรักที่มันดีๆเข้ามาแล้วแต่เราเหมือนกับคนที่ไพ่ The High Priestess เข้ามากับ2เหรียญ เราเหมือนกับยังลังเลยังไม่มั่นใจในตัวของคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเองก็เหมือนกับต้องใช้สัญชาตญาณต้องใช้ความรู้สึกต้องใช้ไพ่ The High Priestess อะใช้ความรู้สึกของคุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ การกระทำปล่อยให้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของคุณเองว่ามันจะบอกคุณเองว่าคนนี้เขาใช่หรือเปล่าคนที่คุณคบอยู่คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้หรือคนที่คุณเหมือนกับมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับไม่เข้าใจกันบ้างเนี่ยคนคนนี้เนี่ย ใช่คนที่เขา จะเป็นคู่รักของคุณหรือเปล่านะครับและไพ่มันบ่งบอกว่าค่อนข้างจะเป็นไปแนวโน้มทางที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบอกความรู้สึกของชาวราศีเมษหลายท่านว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมว่าใครก็ตามที่มันจบไปแล้วมันจากไปแล้วมันเจ็บไปแล้วและเหมือนกับเธอคนนั้นทำฉันเสียใจเนี่ยเธอทำให้ฉันเจ็บเธอทำให้ฉันเสียใจเนี่ยเธอที่เคยสัญญากับฉันว่าจะไม่ทำร้ายฉันจะไม่ทิ้งฉันไปจะรักกันไปตลอดเนี่ยกลับกลายเป็นเธอคนนั้นเนี่ยแหละที่ทำให้ฉันชาวราศีเมษเนี่ยเสียใจนั่นเองไพ่ใบนี้บอกว่าพอเถอะเดินออกมาเถอะคุณไม่ใช่ตัวเลือกคุณไม่ใช่คนที่เหมือนกับเป็นฝ่ายที่ต้องมานั่งอยู่ตรงนี้นะมานั่งทนมานั่งเหงามานั่งเสียใจมานั่งเจ็บปวดกับความรักที่เหมือนกับสองเหรียญน่ะที่กับเขาอะทำไมเธอถึงช่างดีจัง กับเราเนี่ยเรายอมเจ็บยอมเหนื่อยเพื่อคนที่เรารักนะครับเพราะมีไพ่ขึ้นมาว่าแปดดาบคุณยอมถูกทำร้ายนะคุณยอมเจ็บปวดคุณยอมเสียใจคุณยอมเหนื่อยนะ คุณยอมถูกเขาทำร้ายด้วยซ้ำไปแต่ทำไมอะครับผมสิ่งที่เราทนสิ่งที่เราทำเพื่อเขาเนี่ยเขากลับทำกับดีกับคนอื่นเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า2เหรียญน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเหมือนกับความรู้สึกชาวราศีเมษหลายท่านว่าเหมือนกับทำไมนะมันเหมือนกับธนูที่ปักหลังเราอะดาบที่ปักกลางหัวใจเราเนี่ยมันไม่เจ็บเท่ากับการที่เราได้เห็นคนที่เรารักเนี่ยไปห่วงใยกับคนอื่นทั้งที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่ได้เจ็บปวดไม่ได้โดนดาบปักหัวใจไม่ได้โดนธนูแทงหลังอะแต่ทำไมคนรักของเราเนี่ยกลับไปสนใจคนอื่นไปห่วงคนอื่นมากกว่ามันเจ็บตรงแบบนี้แหละที่เราเจ็บอยู่เราร้องไห้อยู่แต่คนรักของเราเนี่ยกลับไม่เห็นเราเลยกลับไม่ห่วงใยเราเลยธนูที่ปักหลังเราดาบที่รายล้อมเราเนี่ยนะผมเรารายล้อมชาวราศีเมษเนี่ยเขากลับไม่ถามเราเลยบ้างว่าเราเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหมแต่เขากลับไปห่วงใยคนอื่นมากกว่าเรากลับไปสนใจคนอื่นมากกว่าเราเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่ทุกข์ทรมานหรือว่าเจ็บปวดหรือเสียใจอยู่นั่นเองโดยการเป็นตัวเลือกนั่นเองผมเลยมั่นใจว่าคุณไม่ใช่คนที่ต้องเป็นแบบนี้พอ The Star เข้ามา The Lover เข้ามากัน1ถ้วยคุณสามารถมีความสุขได้นะไพ่8ถ้วยคุณสามารถ move on ได้นะสามารถเดินออกมาได้นะแค่หันหลังแล้วก็เดินจากไปแค่หันหลังแล้วอย่าหันกลับไปมองมันอีกนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าเด็กถือดาบ ใครหลายคนถ้าเกิดถูกใครสักคนหนึ่งนะครับผมทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยทำเหมือนกับคนที่ลืมเรื่องราวไปหมดแล้วเนี่ยอย่างที่ EP ที่แล้วผมดูไปว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าเธอลืมไปแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครสักคนนะที่เขาทำบอกว่าเขาลืมแล้วหรือใครเขาทำกับคุณเหมือนกับคนที่เขาไม่เคยรู้จักคุณเนี่ยไพ่เด็กถือดาบกับไพ่ขึ้นมาว่า The World ชาวราศีเมษควรเหมือนกับปล่อยเขาไปเถอะแล้วเราควรจะเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมเราควรจะมองหาความสุขมองหาสิ่งดีๆมองหาความรักที่เหมือนกับเป็นสิ่งที่มีทำให้เรามีความสุขแล้วก็ยิ้มได้มากกว่าที่ทำให้เรารู้สึกร้องไห้หรือเสียใจหรือว่าต้องมานั่งเหงาอยู่แบบนี้ดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้บอกว่าใครก็ตามนะผมที่เหมือนกับผิดหวังเสียใจ เลิกกับคนที่รักไปมีไพ่ The World มันคือการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่หรือตอนนี้คุณอาจจะพบเจอเหมือนกับไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือเขาอาจจะจากคุณไปเขาอาจจะจำไม่ได้แต่สักวันหนึ่งเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า The Lover แล้วก็ไพ่ The World เข้ามาสักวันหนึ่งเขาจะต้องรู้แหละว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดใครคือคนที่เขาเหมือนกับให้โอกาสเขาตลอดนะครับผมแม้กระทั่งสุดท้ายเนี่ยชาวราศีเมษยังเหมือนกับถูกเขาทำร้ายถูกเขาทำให้เจ็บปวดทำให้เสียใจเนี่ยเรายังยอมทนเลยเรายังเฝ้ารอเลยว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเป็นคนเดิมนะกลับเป็นเหมือนเดิมนะแต่ไพ่ใบนี้คือ The World เข้ามาถ้าใครก็ตามรอนานแล้วแล้วคิดว่าเขาเป็นเด็กถือดาบทำเหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยอะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเราก็ควรปล่อยเขาไปเถอะเราควรเริ่มต้นใหม่เช่นกันเราควรมีความสุขไม่ใช่นั่งอยู่ตรงนี้ร้องไห้เจ็บปวดเสียใจหรือว่านั่งเฝ้ารออะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ารอแล้วได้อะไรไม่รู้ว่ารอนานแค่ไหนไม่รู้ว่ารอไปถึงเมื่อไหร่นะครับผมรอแบบนี้ไม่นึกถึงคนที่รอบ้างหรอแบบนั้นเลยนั่นเองเราไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ต้องนั่งรอต้องนั่งเจ็บต้องนั่งเสียใจ นะครับผมเราไม่ใช่แบบนั้นรอแล้วได้อะไรอย่ารอดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบต่อมาเนี่ยคือไพ่ขึ้นมาว่า Temperance เข้ามาไพ่ Temperance ใบนี้นะครับผมบอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าตอนนี้คุณอาจจะพบเจอไพ่ The World เข้ามากับไพ่ Temperance คุณอาจจะพบเจอความรักที่มันดีๆเข้ามาถูกเติมเต็มคุณแล้วเหมือนกับไพ่ Temperance เนี่ยแหละคุณอาจจะมีการพูดคุยกันเริ่มทำความรู้จักกับใครหลายๆคนมีคนเข้ามาแวะเวียนเข้ามาพูดคุยเข้ามาทำความรู้จักกับชาวราศีเมษแล้วนะครับมีแนวโน้มเริ่มต้นความรักใหม่มีแนวโน้มพบเจอสิ่งดีๆแต่คุณกลัวความเจ็บปวดกลัวความเสียใจในอดีตที่คุณกลัวจะกลับมาเจอแบบเดิมอีกแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Lover เข้ามากันหนึ่งถ้วยคุณควรจะเริ่มต้นใหม่คุณควรจะทำตัวเหมือนกับคนที่เคยเกิดมาใหม่นั่นแหละเพราะก่อนหน้านี้คุณเคยเป็นยังไงคุณควรจะกลับไปเป็นแบบเดิมกลับไปเป็นเหมือนกับที่เราเคยเป็นนะครับใครก็ตามเจ็บปวดเสียใจอยู่ไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งไปคุยอย่าเพิ่งไปเริ่มแต่เหมือนกับไพ่ Temperance บอกว่าเราควรจะยอมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครเข้ามาเราควรจะไปยอมเปิดใจดูนะเราควรจะเหมือนกับยอมรับความรู้สึกของใครหลายคนที่อยากจะมาดูแลเราอยากจะมารักษาเรานะอยากจะเข้ามาหาเรานะไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธทุกคนไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Temperance ใบนี้บอกว่าลองเอาความรู้สึกลองหลับตาดูนะครับผมแล้วเราเหมือนกับนึกถึงความรักนึกถึงความรู้สึกที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปแล้วคุณลองดูว่าคนคนนั้นเนี่ยคือคนที่เขาเคยให้คุณกลับมาหรือเปล่าเขาเคยแคร์คุณบ้างหรือเปล่าเขาเทความรู้สึกที่คุณให้เขาไปเนี่ยมาให้คุณบ้างหรือเปล่าเช่นอะไรเช่นการดูแลเช่นการใส่ใจแต่ถ้าคุณลองหลับตาแล้วคุณเห็นว่าคุณร้องไห้อยู่อะแล้วคุณเห็นว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณเห็นว่าคุณเหงาคุณเจ็บปวดคุณเสียใจคุณอยากจะมองหาความสุขมองหาสิ่งดีๆไม่เจอเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าควรจะพอซะเถอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าลองจับหัวใจลองหลับตาลองนึกถึงความทรงจำระหว่างคุณกับเขาดูถ้าหากว่ารักกันอยู่ถ้าหากมันยังเหลือความรักความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่คุณยังเห็นเขาเป็นความรักอยู่คุณกลับไปตามเขาเถอะกลับไปคุยกับเขาเถอะหรือ ควรจะลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับไพ่ Temperance นั่นเองนะครับไพ่ Temperance คือการเหมือนกับลองทำดีกว่าไม่ได้ทำและเสียใจนะครับลองทำลองดูลองเข้าไปคุยลองเข้าไปติดต่อดูนะครับหรือว่าลองเปิดใจลองเหมือนกับ open ลองให้เขาเข้ามาหาเราดูนะครับสำหรับใครหลายคนที่ move on นะครับ ก็มาดูไพ่ของคนรักชาวราศีเมษดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ไพ่ใบแรกนะผมขึ้นมาว่าไพ่ The World นะครับมันคือการที่เหมือนกับเริ่มต้นใหม่แล้วตอนนี้ชาวราศีเมษหลายท่านมีไพ่ The World ขึ้นมาทั้ง2ใบเลยคือบทสรุปความรักของคุณเองนะครับผมแล้วก็ไพ่ใบแรกของคนที่คุณรัก ผมเลยมองว่าตอนนี้ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยผมคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้คนรักของคุณเขาอาจจะเหมือนกับมีความสุขไปไหนต่อไหนแล้วแต่คุณเหมือนกับคนที่เป็นไพ่ The High Priestess กับไพ่แปดดาบยังร้องไห้ยังเจ็บปวดตัวเองอยู่เลยยังเหมือนกับไม่ยอมให้ใครเข้ามาไว้ใจใครไม่ได้กลัวเจ็บปวดกลัวเสียใจอยู่เลยยังหาทาง move on ไม่ได้ยังเหมือนกับ move on ไปก็เหมือนกับไม่เคยเจอใครสักทีหนึ่งที่เหมือนกับจะดีจะเข้าใจเราได้สักทีหนึ่งนะครับเหมือนกับเรายังจมอยู่เลยเพราะเหมือนกับไปไหนไปไหนเนี่ยก็เหมือนกับยังไม่เจอคนที่ใช่เข้ามาสักทีเพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้บอกว่าคุณต้องเหมือนกับการที่เปิดโลกว่างกว่านี้พยายามค้นหาคำตอบคุณอาจจะบอกว่าคุณไม่รู้ว่าต้องทำยังไงคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณเจอที่ไหนแต่ไพ่ The World บอกว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่การเปิดโลกใหม่คุณไม่เคยทำอะไรที่ไม่เคยทำอะไรที่ไม่เคยเป็น ลองทำลองเป็นนะครับและไพ่ The World ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านก็ตามว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คุณเจอความเจ็บปวดความเสียใจหรือว่าจะเจอคนรักเก่าทำร้ายมาเนี่ยบทสรุปความรักของคุณคือไพ่ The World เข้ามาทั้งสองฝ่ายเลยคุณกับคนรักเก่าอาจจะกลับมาคืนดีกันอาจจะกลับมาขอโทษกันอาจจะไม่กลับมามีความสุขกันหรือกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือความสุขเนี่ยรอคอยชาวราศีเมษอยู่ในตอนจบนั่นเองหรือว่าบทสรุปความรักของคุณกับเขานั่นเองนะครับไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายหรือมันจะเลวยังไงเขาอาจจะลืมไปแล้วว่าเรื่องราวครั้งนั้นเราเป็นยังไงเขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจแต่สุดท้ายเนี่ยไพ่ The World เข้ามาบอกว่าคุณก็จะพบเจอความสุขแหละอาจจะไม่ใช่คนนี้อาจจะไม่ใช่คนเดิมหรืออาจจะเป็นคนเดิมก็ได้นั่นเองนะครับอาจจะกลับมาคุยกันกลับมาเคลียร์กันนะครับผมในวันที่มันอาจจะเหมือนกับคุณเจ็บไปแล้วคุณเสียใจไปแล้วคุณร้องไห้ไปแล้วก็ได้เช่นกันนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาไพ่สามเหรียญไพ่สามเหรียญใบนี้กับไพ่ขึ้นมาใบสุดท้ายคือไพ่หกถ้วยผมเลยมั่นใจว่าไพ่ค่อนข้างจะออกมาชัดเจนนะผมสำหรับชาวราศีเมษหลายๆท่านในการดวงทั่วไปนะว่าคนรักของคุณเนี่ยคุณอาจจะพบเจอความรักใหม่ๆเข้ามา พบเจอความรักที่เหมือนกับรักแรกพบเพียงสบตาแล้วก็รักกันเลยหรือว่ารู้สึกเหมือนกับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเคยรักกันมาก่อนหรือคุณอาจจะมีไพ่6ถ้วยเข้ามาแล้วคุณเริ่มมีความรักดีๆแล้วหรือคนเก่ากลับมาหาคุณแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้น6ถ้วยกับ3เหรียญในที่นี้คือความรู้สึกที่ความรักของชาวราศีเมษไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามหรือว่าเรื่องแย่ๆไงก็ตามหรือเจอปัญหาที่มันทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจไงก็ตามคุณจะได้รับความรู้สึกความรักคนเดิมๆที่เขาเคยรักคุณเนี่ยกลับมาหาคุณเพราะไพ่6ถ้วย เขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะอะไรที่เคยรักกันไพ่ The Lover อะไรที่เคยเป็นรักแท้เคยจับมือกันเคยมองตากันเคยเป็นความรักต่อกัน ไพ่6ถ้วยบ้านหลังเนี้ยมันก็ยังเป็นบ้านอยู่และชาวราศีเมษหลายท่านถ้าเกิดคุณยังตัดสินใจว่า เรายังไม่ move on อ่ะใครก็ตามเหมือนกับเรายังรักใครอยู่อย่างที่ผมบอกไปไพ่ Temperance หลับตาแล้วยังคงมีใครอยู่หลับตาแล้วยังคงรักใครสักคนหนึ่งอยู่หลับตาแล้วยังคงรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ย มันเหมือนกับไพ่6ถ้วยเรายัง move on ไม่ได้เราอยู่ที่เดิมเนี่ยยังไงก็ตามเขาต้องกลับมาแน่นอนเพราะไพ่สามเหรียญบอกว่าเขาอาจจะไปเลือกสิ่งอื่นก่อนเขาจะไปหาคนอื่นก่อนหรือเขาจะหยุดคุยกับคุณก่อนแต่มันคือการหยุดพักการเพิ่งเลิกลากันไป การเพิ่งจบกันไป เพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญในที่นี้เนี่ยบอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าอะไรที่เพิ่งเลิกกันไปเพิ่งจบกันไปเนี่ยยังไงก็กลับมาคุยกันยังไงก็กลับมาคืนดีกันได้ แต่ไพ่ Temperance เหมือนกับลองทำดูอีกครั้งดีไหมลองเข้าไปคุยกันดีไหมลองปรับความเข้าใจกันอีกครั้งดูดีหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือเหรียญนะครับ ไพ่คิงถือเหรียญในที่นี้คือถามว่าชาวราศีเมษถามว่าเป็นยังไงบ้างคนรักของคุณจะรักไหมไพ่คิงถือเหรียญเขายังรักคุณอยู่นะในใจนึงเนี่ยในใจลึกๆของเขาเนี่ยเขาก็ยังมีคุณอยู่นะครับแต่ไพ่คิงถือเหรียญใบนี้ก็บ่งบอกเช่นกันว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงจริงใจกับเราเข้ากันได้ดี มีความรู้สึกว่าดีต่อกันไม่เคยทะเลาะกันเลย หรือมีหลายๆอย่างที่มีความสุขมากกว่าความทุกข์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่คิงถือเหรียญในที่นี้คือมาบอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าลองนึกดีๆนะว่าเขาคนนี้ยังเป็นคนดีในสายตาของคุณอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาเคยเป็นคนดีมาก่อนใช่หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่าไพ่ Oracle Follow the White Rabbit อะไรที่ดีๆเนี่ยไปตามมันกลับมาเถอะ อะไรที่มันเคยดีที่มันเราเคยเป็นแล้วมันสิ่งที่ดีเนี่ยเราจงเป็นสิ่งนั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย follow the white rabbit ใบนี้บอกว่าลองส่งข้อความดีๆไปหาเขาดูซิ ลองดูนะ หรือว่าลองเข้าไปหาสิ่งที่มันคุณคิดว่าดีสำหรับคุณดูซิ เช่นการ move on ไปหาสิ่งที่ดีกว่า หรือว่าการที่เหมือนกับคุณ ที่ move on ไม่ได้ ลองทำในสิ่งที่ดีๆเพื่อตัวเองดูซิ การกลับมารักตัวเอง กลับดูแลตัวเอง กลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองให้ตัวเองมีเสน่ห์ ดูคุณค่า ดูสวยขึ้น นะครับผม มีเงินมีทอง มีการเริ่มต้นใหม่ มีความสุขมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวคนเราเนี่ยพอเห็นค่าตัวเองเนี่ยเขาก็จะเห็นค่าคุณเอง เพราะไพ่ The High Priestess บอกว่าอย่าทำตัวเหมือนกับเป็นคนที่ไม่มีค่า อย่าทำตัวเหมือนกับคนที่เป็นตัวเลือก เพราะคุณไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะคุณไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน ชาวราศีเมษมีความมั่นใจ มีความมั่นคง มีความเหมือนกับเชื่อไว้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกของใคร กลับมารักตัวเอง กลับมาเยียวยาตัวเอง แล้วเป็นไพ่ขึ้นมาว่า forward the white rabbit แค่ทำในสิ่งที่ควร แค่ทำในสิ่งที่ดีแค่นั้นแหละนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม สวัสดีครับ